สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ได้
พญาพระเช้า
มาไหว้องค์พญาเต่างอยนะครับ
นะใจเย็นๆ
ผมก็ไหว้องค์พญาเต่างอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไหว้องค์พญาเต่างอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับผม ผมก็ไหว้บูชาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปีใหม่นี้ก็ยังมีควันหลงยังมีนักท่องเที่ยวมาอยู่ครับผม มีทั้งพระคุณเจ้า มีทั้ง ญาติโยมครับผม ก็มากัน หลากหลายที่ครับผม มาจากประเทศลาวก็มีนะครับ แขวงเวียงจันทร์ก็มีแขวงคำม่วนก็มีครับผม แขวงเวียงจันทร์ก็มีแขวงคำม่วนก็มีนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ ไหว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะขอเสี่ยงดวงครับผม ต่อไปก็จะเสี่ยงดวงนะครับ
ไปใส่เรื่องเงินเจ้า เงินเจ้าเอง
ต่อไปจะก็เสี่ยงดวงนะครับผม
ไปยังบริเลี้ยวเลยเขายังบริสวดให้เลยเอามา พันใส่คือเขาเจ้าเนี่ย มา ยังบ่ได้แล้วยังเขาจะสวดให้ทุกคน ถวายเพิ่นเพราะสายโยงนี่เขาจะโยงมาจากพญาเต่างอยหรือว่าเขาถวายเต่างอยผู้นาคาญานาคีผู้มียันทิพยันมีผู้มีบารมีแก่กล้า
สวัสดีครับผมต่อไปนี้ผมก็จะทำการ เสี่ยงดวงนะครับ
บัดนี้ผู้ข้าจะได้ขออาราธนาเชิญบุญญาบารมีขององค์ปู่พญาเต่างอย
อุ้ย ทำการเสี่ยงดวงนะครับผม เขย่าเขย่าเลข8 ออกมา
จงได้มาเปิดประตูโชคให้กับคุณ
เดี๋ยวเราไปลองล้วงไหกันนะครับ
อัมพรจันทวงศ์ และก็คุณ ยิ่งพรมชวนแล้วก็คุณใบแล้วก็ ใบพรนะครับ
ใช่
ได้มาเปิดประตูโชควันนี้ด้วยตัวพระองค์
ตอนนี้ก็ได้
เองด้วยเถ
อธิษฐานจิตแล้วนะครับต่อไปก็จะล้วงนะครับผม
ินตั้งอกตั้งใจน้อมจิตน้อมใจเด้อ
จะล้วงไหนะครับ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เลข 7 ครับผม เลข 7ครับผมลูกแรกเลข 7 นะครับ ลูกแรกเลข 7ครับผม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังพันเตพุทธกัสสโพธิโรไมหังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเม
เลข 2นะครับผม เลข 2
ยะเตไมหังพุทธังบุเชมะนาสังสีโมสังสีโมนา
เลข 2 นะครับเมื่อกี้เลข7นี่เลข 2นะครับ
สีโมนาสังโมนาสังสีพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
เลข 1 นะครับผม เลข1 721นะครับผมล้วงไหได้ 721นะครับผม
บุญญาบารมีพญาเต่างอยอาราธนานัง สาธุสาธุสาธุสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปียังมะมะเงินทองหลั่งไหลมานะชารีติพุทธังนำเงินมาธัมมังนำทองมาสังฆังนำมาสิ่งของและหน้าที่การงานเอหิมะมะ
721 721 ตอนนี้ก็ล้วงไหแล้วนะครับผมได้หมายเลข 721นะครับผม
สาธุเด้อขอให้องค์พ่อปู่พญาเต่างอยจงได้มาเปิดประตูโชคขอให้โชคไหลเขา
ท่านที่มารับชมก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ
เปิดเก้าเปิดกระหม่อมเปิดจอมเปิดสีเปิดดวงเศรษฐีมหาโชคพงยมมาโลกให้โชคให้วาสนากับคุณ
ขอให้ได้มีโชคดีมีชัยนะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ยครับผม
ใบพร
เนี่ยครับผม ก็ไหว้แล้วก็
เวียงนันชัยและก็คุณยิ่ง
ล้วงไหแล้วนะครับผม
พรหมสุวรรณและก็คุณอัมพร
ล้วงไหแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปเดินดู
จันทวงศ์
ภายในบริเวณนะครับ
ที่มาทำบุญเปิดประตูโชคในวันนี้ขอให้มีแต่เงินไหลไปหอม
ตอนนี้ก็ลุ้นน้องๆนะครับลุ้นน้องๆได้ล้วงไหครับผมไหโชคไหลาภนะครับผม
ไปพรครับ นับคนของพ่อเนี่ย
ล้วงไหโชคไหลาภนะครับ
เอาพยาเอาทำไหนเอาทำน้ำหนาวบริการ
ก็มีพี่น้องชาวลาวด้วยครับ สังเกตดูจากผ้าถุงนะครับผม ผ้าถุงชาวลาวเขาจะสวยงามนะครับผม เพราะว่าชาวลาวนั้นนิยมใส่ผ้าถุงนะครับ นิยมใส่ผ้าถุงครับผม พี่น้องชาวลาว นี่ก็เป็นการเสี่ยงพระนะครับผม เป็นการเสี่ยงพระนะครับ
ที่หลงลายๆ เอาปู่พญาต
เดี๋ยวเราลองไปเดินดูร้านค้านะครับผม
สัมภสิทธิภวันตุเมเงินทองหลั่งไหลมานัชชาลีติจากเงินน้อยกลายเป็นเงินร้อยเงินล้านกลายเป็นเงินถุงเงินถัง
ร้านค้าตรงนี้ก็ โอ้ขายตะกร้าครับ ตะกร้าสวยงามมากเลยกระติบข้าวครับผม
ไหลหลังเข้าบ้านเรือนชานของท่านด้วยเถิดเปิดรวมโภคทรัพย์รับเงินรับทอง
โอ้ ตะกร้าหวายนะครับผม 690 บาทสวยดีนะครับ
คุณอัมพรจันทวงศ์คุณดำพร
690 บาทสวยดี
เวียงนันชัยแล้วก็คุณยิ่งพรหมสุวรรณทำธุรกิจอันใดก็ดียึดจับอันใดก็ดีก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเนืองนอง
สวยดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นลานจอดรถของเจ้าหน้าที่นะครับ อันนี้ก็เป็นลำน้ำพุงนะครับผม ลำน้ำพุงนะครับท่านผู้ชม เป็นลำน้ำที่ ผ่านมาจาก เขื่อนน้ำพุงนะครับ ปล่อยมาจากเขื่อนน้ำพุงครับผม ลำน้ำพุงนะครับผมตอนเย็นๆครับผม ลำน้ำพุงตอนเย็นๆนะครับ ตรงนั้นก็เป็นสะพานนะครับผมสะพานข้ามไปวัดนะครับผม สะพานข้ามไปวัดนะครับ สะพานข้ามไปวัดนะครับ ตอนนี้ก็พาไปดู
นะ
ลานต่างๆ แล้วก็พากันไปเดินดู
ที่ เอา
ของที่ระลึกครับผม
มา
ไปเสี่ยงโชคกันครับผม
แล้วมันมาเขาเจ้าไปอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวมันบริเข้าบริใส่โยงน้ำกัน
ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปเสี่ยงโชคกันครับ
ฮะ ได้หรอ สุนทร เอาไปอ่านเขาโมบุญอ่านอยู่โมอ่านอยู่ทางอ่านหรอ เดี๋ยวสุนทร
เดี๋ยวเราไปอุดหนุนลอตเตอรี่กันครับผม ไปอุดหนุนลอตเตอรี่กันนะครับ
คืออ่านเราของคนสวดที่เข้าตัวนี้คือตัวนี้เข้าเมื่อกี้นี้
ไปอุดหนุนลอตเตอรี่กันครับผม อุดหนุนลอตเตอรี่ครับ อุดหนุนลอตเตอรี่นะครับผม อุดหนุนลอตเตอรี่กันครับส่วนน้องเขาพอดีไปจับ ไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ล้วงไหคำ ล้วงไหคำ ได้หวยมาสามตัวนะครับ ไม่มีตัวตรงแต่ว่าเอาตัวกลับนะครับ ครับน้องที่เต่างอยนะครับผม คุณน้องนัชชาเนาะ คุณน้องนัชชานะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ ที่เต่างอยนะครับผม <laughs> มาอุดหนุนน้องนัชชาได้นะครับ มีแค่อุดหนุนป้าท่านหนึ่ง แล้วก็ป้าท่านหนึ่งครับผม ก็อุดหนุนหลายท่านอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้หวยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผม ครับผม เราไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อร้านค้าต่างๆ ครับผม
ขออนุโมทนาบุญกับคุณวิทยา
ลอตเตอรี่จะขายดีกว่าเพื่อนนะครับผม <laughs> ลอตเตอรี่จะขายดีกว่าเพื่อนนะครับ ร้านค้าต่างๆ ก็มีของพื้นเมืองด้วยนะครับ มีมะกะบกด้วยนะครับท่านผู้ชม มะกะบกต้องไปเก็บที่ภูเขานะครับ ไปเก็บที่ภูเขา มีมะขามป้อมด้วยครับผม พุทราครับผม พุทรา แล้วก็มีไอติมด้วยนะครับ มีไอติมด้วยครับผม มีไอติมด้วย <laughs> นี่ มีพริกด้วยนะครับผม มีพริก พริกมีเป็นต้นด้วย มะละกอ ผักหวาน ผักหวานป่าก็มีครับผม ผักหวานป่าก็มี อุ้ย มะเขือเป็นต้น อุ้ย มะเขือเป็นต้น มะเขือเป็นต้นครับผม ตอนนี้ก็ออกมาจากลานพญาเต่างอย แล้วก็มาที่สะพานนะครับผม มาที่สะพานนะครับ สะพานบุญพญาเต่างอยนะครับผม สะพานบุญพญาเต่างอยนะครับผม เนี่ยครับผม ก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นพี่น้องชาวลาวครับผม พี่น้องชาวลาวพากันมาไหว้องค์พญาเต่างอยครับผม ก็ผมก็ได้มาไหว้แล้วครับผม แล้วก็ล้วงไหนะครับผม ได้หวย 721 ครับ ซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยครับผม จะดูซิว่าปีใหม่นี้จะเฮงจะรวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยก็ต้องลองดูกันนะครับ ครับผม เนี่ยครับ พี่น้องประชาชนก็พากันไปถ่ายรูปที่องค์พญาเต่างอยนะครับ ก็ไปถ่ายรูปกันครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องนะครับ สำหรับทริปว่าด้วยการมาไหว้องค์พญาเต่างอยก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ นอนอยู่นี่เบาะ <laughs> น้ำลึกพอสมควรนะครับผมต้องมุดน้ำลงไปนะครับ ต้องมุดน้ำลงไปครับ มุดน้ำลงไปแล้ว ผู้ ตัวเนี้ยขนาดตัวนี้ บ้านแห้งขนาด พร้าวเด้อ ป้าว่างโกนกลมเด้อ บ่าวหนุ่ยก็จะเอาแล้ว บ่าวหนุ่ยก็จะเอาแล้วตัว